นะตัวแดงเลวานิ่งนะตัวแดงเลวานิ่ง ต่อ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 ไอ้ดำต่อย ต่อต่อต่อแดงต่อเลย
ต่อแดงต่อ
ไอ้แดงติ้มไอ้ดำติ้มแล้วมา ไอ้ดำติ้มดำอัดไอ้แดงอัดแดงติ้มแดงจุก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 แดงอัดไปแดงต่อไปวัวตรงลาวัวตรงลาไอ้แดงไอ้ดำติ้มแล้วมา
ตีลงครับตีลง
ไอ้แดงติ้มไป ไอ้แดงอัดไปไอ้แดงติ้มไปแดงแตงไป
ลงกาวครับ
ไอ้ดำส่วนรับไอ้ดำแตงแล้วไป ราคาไล่ไปแดงต่อเลยราคาไล่ไปแดงต่อราคาไล่ไปแดงต่อนะ แดงต่อที่แดงต่อที่แดงต่อที่
ตีไม่ลง
ก็เข้าเพเต็งเข้าวงเลยเข้าเพเต็งเข้าวงนะสี่รองสองกาต่อสี่รองไอ้แดงก้มไอ้ดำยก
ตีลงครับลงกาวต่อตีลง ลงกาวลงลงกาว
ไอ้ดำยกไอ้แดงอัดแดงกอดแดงก้ม
กาวลงต่อลงกาวลงแดงต่อลงกาวลง
แดงต่อสองเก้ารองไอ้ดำส่วนละมา ตัวแดงกระจอง
ต่อแดงต่อ
ราคาอยู่ที่ตัวแดง แดงงามมานะใจกำไรทองเป็นตัวต่อยืนจ้องกันยืนจ้องกัน
ลง
สองเก้ามีต่อมีรอง
ต่อลงต่อลงต่อหลังต่อ
ต่อ
ต่อต่อ
ต่อนะต่อต่อ
ต่อต่อ
เดี๋ยวบอกนะทำงานอยู่เลยแป๊บนึงไม่ได้ยันเลย
ผมมา แดงต่อ
ตัวดำพอก้าวจนนี้เลยว่าตัวดำร่างกายดีว่านะพอก้าวจนนี้เลยว่าตัวดำร่างกายดีว่าตัวดำร่างกายจับว่านะ
ลงกาวลงต่อลงกาวลง
ไอ้แดงติม
ดำกันเย็นๆครับตัวดำเย็นนะครับตัวดำเย็นกันนะ
ไอ้แดงติมแล้วมา
ต่อต่อ
ต่อไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกอัดมาไอ้แดงเกี้ยมา
แดงก้มมาแดงก้มมา
ไอ้แดงอัดมา
ลงกาวแดงลงแดงต่อครับ
ไอ้แดงติมไป ไอ้ดำติมไป
ก้มมา
ไอ้แดงก้ม
ลงกาวลง
สองเก้ามีเรียกร้องมั้งนะสองเก้ารอง
ลงกาวลง
ต่อสองเก้ารองต่อสองเก้ารอง
ลงกาวลง มีลง อกต่อลง
ก็มีเรียกร้องก็มีเรียกร้อง
ต่อลงอกต่อลง
หกต่อไอ้แดงก้มไอ้ดำวิทย์แล้วมา
ลง
รองไอ้แดงก้มไป
ก้มมา
ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะราคาอยู่ที่ตัวแดง ราคาอยู่ที่ไอ้โชคดีนะตัวแดงนะ
ต่อลงถึงต่อลงถึงต่อลง
ตัวแดงตัวแดงมานะใจกำไรทองนะ
แดงต่อถึงแดงต่อถึง
ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะ ตัวดำตัวรองดุกดังมาไทยหรือว่าเลดี้นะกายกูน้องปกป้อง
ลงต่อลงถึงลงถึงลงถึงลง
ไอแดงติ้มไอแดงติ้มไปหาขึงรอง ไอแดงติ้มไปหาขึงรอง
ถึงลงถึงลง อกต่อถึงลงอกต่อถึงลงครับ
หกต่อหาขึงรองนะหกต่อหาขึงรอง
แดงต่ออกถึงลง
แดงต่อหกหาขึงรอง
อกต่อถึงลง แดงต่อ16นะครับ อกต่อ แดงต่ออกอกลง
ไอแดงโก้ไม่ดำวิทยกมา
มีรองครับอกมีรอง
หกมีรองแล้วหกมีรอง
อกลงอกลง
แดงต่อหกอาขึงรองนะสมัย
อกลงอกลงอกลง
ราคาดันรองมาแล้วนะราคาดันรองมาแล้ว
ราคาแดงต่อ
แดงต่อนะแดงต่อ
ลง ลงอกลง
หกมีเรียกรอง
อกถึงต่ออกถึง 6 ครึ่งต่อครึ่ง
ไอ้แดงอัดถือว่าถือเข้านะถือว่าถือเข้านะเวลาจนไป3 นาที ไอ้แดงติ้มอ่ะ
6 ครึ่งครับ 6 ครึ่งต่อรอง6 ครึ่งต่อรองแดงต่อครึ่งครับแดงต่อครึ่ง แดงคุ้มว่ามา
ไอ้แดงก้มไป ไอ้แดงก้มไอ้แดงก้มตัวดำยอก
เยี่ยมมา
ไอ้แดงติ้มไปไอ้แดงก้มไป
โอ้ 6 ต่อ6 ต่อ
อุกต่อละอุกต่ออุกต่อ ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะราคาอยู่ที่
แดงโตกับแดงโต
แดงงามมานะใจกำไรทองนับอยู่ขวามือนะ
แดงโตกับแดงโต
แดงตก
ถึงรอง รองรองต่อรองต่อ
ตัวดำตัวรองกายดุกดังมาด
แดงขึ้นมา
ไทยนับหรือว่าเลดี้ กายโกน้องปอกปองนะตัวดำนะตัวแดงกายโก
ถึงครับถึงแดงต่อ
ตัวแดงนี่มาจากปากปะนัง แดงต่อลาว
ต่อแดงต่อ แดงต่อตัวดำต่อยต่อย
แดงต่อลาว
ต่อแดงต่อแดง
ไอ้แดงต่อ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  ลบมาวัดโรงลาว ตัวดำลุดลบมาดีนะตัวดำลุดลบมาดีนะ
ที่รองที่รอง รองขาวรองรองขาว
สองเขาไอ้ดำติ้มอ่ะ
แดงต่อรองขาวรอง
ต่อสองเก้ารอง
ตัวแดงน่ะเล็กๆแยกจริง
อารองแล้วอารองอารองอารอง
รอง รองรอง
มีเรียกร้องแล้วนะมีเรียกร้องแล้ว
6 ต่อรอง6 ต่อรอง
หกต่ออารองละแดงตกอารอง
แดงต่อรองแดงต่อรอง
แดงตกอารองแล้วนะ
ต่อรองต่อรอง
ไอ้แดง
ถึงรอง
มิงนะ
ต่อถึงรองต่อถึงรอง
แดงตกอากึ่งรอง ตัวแดงตัวต่อนี่ แดงงามมานะชัยกำไรทองให้โชคดีนะตัวแดงตัวต่อนะ
ต่อยแล้ว
แดงตก
แดงโตกับ แดงเล็กไม่ไก่มา
จองกัน
แดงต่อ
ราคาอยู่ที่ตัวแดง
ถึงรองถึง
อกต่อกึ่งรองนะ
ขึ้นมา
ไอแดงเต็มอ่ะ
ถึงรองถึง
บาดแผลนี้มีกันตังโกนะบาดแผลนี้มีกันตังโกนะ
แดงโต
ไอแดงอัดไป แดงตกอากหนึ่งรองนับถือว่าถือเข้าอยู่นะช็อตนี้ถือว่าถือเข้าอยู่นะเวลาจนกาพาไปแล้ว6 นาที
6 รอง6 รอง
6 รอง ราคาดันรองมาแล้วนะเดี๋ยวเขาเรียกว่าตัวแดงทำไรตัวดำไม่ค่อยได้นะ
เรียกรอง 6 รอง6 รอง6 รอง
เขาเรียกว่าตัวแดงทำไรตัวดำไม่ค่อยได้ตัวดำนี่ชนไม่ค่อยปะตาอ้ายเหมือนกัน
เจ็ดโตลงเจ็ดโตลง
ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะ แดงงาม มานะชัยกำไรทองนะตัวแดงนี่แดงงามมานะชัยกำไรทองไอแดงติ้ม ไอแดงบัดเก้ามา
แดงไหนเรียกว่าเรา
แดงต่อเจ็ดอกรองแล้ว ไอ้ดำอัดไป
ไป
หกรอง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 
ลองหกลอง หกถึงมีลอง
ราคาดันรองแล้วนะราคาดันรองแล้วนะ ตือว่าเกาะว่าเกาะก็นะจะได้ตือว่าเกาะว่าเกาะก็นะ เวลาจนกาป้าไปละ7 นาทีนะ7 นาทีพันนะ ยืนกอบวัวกอบก้อแล้วนะ
แดงต่อจัดครับแดงต่อจัด
แดงต่อนะแดงต่อ แดงต่อจัดอกหนึ่งรอง
จัดต่อจัดต่อจัดต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อจัดอกหนึ่งรองแดงต่อจัดอกหนึ่งรอง
ใช่กำไรทองนะครับจากปากนั่งนะครับตัวแดง นั่นนะครับ
ไอ้ดำเต็มไป
จัดหน่อยเลยอย่างนี้
ไอ้แดงก้มไอ้ดำไม่ไป
ไม่มีช่อง
แดงต่อเจ็ดอกกลึงรอง
ต่อแดงต่อ ต่อแดงต่อ
ไอ้แดงต่อนะแดงต่อนะ
จัดต่อจัดต่อ
ไอ้แดงอัดแดงกัด
ต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไปไม่ได้ต่อ
แดงอัดไปแดงอัดไปแดงต่อไปนะ
ดำตัวดีนะ หกถึงรองหกถึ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 งรอง
อกกลึงรองลานะอกกลึงรองลา
เจ็ดจะมีรองเอาเจ็ดรองแล้วเจ็ดรอง
แดงต่อเจ็ดอกกลึงรอง เจ็ดมีรักรองนะเจ็ดมีรักรองนะ
ได้ตัวแดงกันนะเจ็ดรอง เจ็ดรองไปรองไปละ
เจ็ดรอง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 แปดรองเลยแปดรองเลย
แปดรองเลยแปดรอง แปดรองแปดรอง
แดงต่อเก้าแปดรองราคาดันรองนะราคาดันรองนะราคาดันรองมานะ
แปดรองแปดรอง
แล้วว่าตัวดำทำมาสวยๆนะจัดลังนี้นะ แดงต่อเก้าแปดรองนะชุดนี้นะ ขอบพวกขอบเก้าจองไอ้ดำเต็มอ่ะ ราคาขึ้นมาแปดรองแล้วราคาขึ้นมาแปดรองนะ9 ต่อ 8 รอง แดงต่อนะแดงต่อราคาอยู่ที่ตัวแดง ตัวแดงตัวต่อแดงงามมานะใช้กำไรทองหรือว่าโชคดีนะ8 รองนะ8 รองนะ8 รองนะ ตัวแดงยังมีเยอะลงเยอะซึมนะตัวแดงมีเยอะลงเยอะซึมนะ8 ครึ่งรอง 8 ครึ่งรอง
แปดถึงรอง เก้ารองนั่นเลยตัวแดงชัดเจน เก้ารอง
ราคาดันรองนะราคาดันรองนะ
เก้ารองตัวแดงครับ ตัวแดงเก้ารอง
ราคาดันรองมาเรื่อยนะสมาชิกนะราคาดันรองมาเรื่อยนะ
ต่อ
จองกัน ไอ้ดำวิตติมไป ไอ้แดงอัดไอ้แดงปังไปไอ้แดงปังไป แดงต่อเก้า
วินาที
เวลาจนแป๊บเดียว10 นาทีผ่านครับ 10นาทีผ่านครับ
10 นาทีครับ 10 นาทีแดงต่อเก้าอ่ะ
แดงต่อ9 8 รองนะแดงต่อ 9 8 รอง
ต่อแดงต่อ
ตัวแดงแดงนะ
ราคานี้อยู่ที่ตัวแดงนะราคาอยู่ที่ตัวแดงแดงมานะใจกำไรทองหรือว่าเด็กโชคดี
เฮ้ยที่มาโก้แล้ว
ก้าวรอง
เอาลงมาเลย
ก้าวรองก้าวรอง
ทีมโก้มา
ไอ้ดำอัดไป ไอ้ดำอัดมา ไอ้แดงก็ดุนหัวลางเรื่อยๆบนตัวแดง
แดงต่อนะ
ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะราคาอยู่ที่ตัวแดง
ไม่เบื่อดำนะยังไม่เบื่อดำ ต่อแดงต่อ ต่อไปรอบ
จองกันอยู่นะจองกันอยู่นะจองกันอยู่นะ
ทีมไปทีม
ไอ้ดำบัดเข้าไป
ไปดำนิ่งจังเย็นจัง
แดงต่อ9 8รองแดงต่อ9 8รอง
นิ่งก่อน
ยืนอยู่ว่าตรงนี้จังว่าไอ้แดงขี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 ้
แดงกี่มาแดงกี่มา แดงเอาลงเอาลงเอาลงเบอร์เบอร์
ก้าวรอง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 เบอร์ดำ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 
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ
ดำต่อ9 8รองเลยดำต่อ9 8รองเลยตัวแดงเดินมาหน้าเราไอ้ดำต้อย
เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาวเลยแดงขี้มาดำต้อยเลย ไอ้ดำย่อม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราคาขึ้นเบอร์ดำเลยตัวดำมันต่ำริดราคาจริงเลย ราคาขึ้นเบอร์ดำเลยตัวดำมันต่ำริดนะดำวิ่งดำวิ่ง
เนี่ย
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เสียงใหญ่เอง
แดงได้มาเดียว
เรา
ราคาขึ้นมาเบอร์ดำนะดำมันเล่นต้อยเล่นเลยรามาเยอะ ไม่เตะแรงได้แล้วไม่เตะบล็อกคนเลยตัวดำนี่ไม่บล็อกคนเลยไม่บล็อกเชือนมันล็อกเลยดำนี่ไม่บล็อกเชือนมันล็อกเลย
ไปลากาถึงกาเบอร์ดำเลย
ขึ้นมาราคาเบอร์ดำตัวดำต้อยเล่นเลยนะไม่เล่นเลย
ตัวแดงวิ่งแล้วนี่น้องแดง
แดงได้มาเดียวในเวลา11 นาทีนะแดงได้มาเดียวนะ แดงงามมานะใจกำไรทองนะ
นัก
หัวทุนหัวทุน ตัวดำแหล่เบน
แดงรับเลย วันนี้
แดงได้มาเดียวแดง
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวนะ
หัวจนนะ
แดงงามมานะใจกำไรทองนับไอโชคดี
ราคามาตัวดำเนี่ยน้องเดียวราคาเริ่มมาตัวดำ
แดงรอชูมือเลยแดงรอชูมือเลย
ที่หัวจริง
แลกเจอไม่ได้ก่อน แลกเจอไม่ได้ก่อนนะมาจิก แดงงามมานะใจกำไรทองหรือว่าไอโชคดี เจอนี่มากับคำว่าโชคดีนะมาจิกแดงชนะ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 จ่ายเวลาไป12 นาทีแล้วนะไม่จริง12 นาทีครับแดงงามมานะใจหรือว่าไอโชคดี หัวต่อแล้วนะหัวต่อนะคนนี้หัวต่อนะ
ก็ปรากฏว่า โอแดงงามมานะชัยกำไลทองหรือว่าไอ้โชคดี
ก็ว่าอย่างมันนิ่ง
เป็นฝ่ายชนะนะครับพิชิตเงินเดิมพัน
นาเล็ก เชยนี่
420,000 บาทไปแล้วทองนะครับ
ตัวแดงนี่มันมากับว่าโชคดีทำไมโชคดี
ฝ่ายชนะรับของรางวัลพร้อมเสื้อผ้ามาจากบริษัทโอสถสภาจำกัด
โชคดีจริงๆนะมาจริงราคาขึ้นมาเบอร์ดำดำต่อเก้า
โดย ศูนย์
ตัวดำต้อยไปเลย
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
ขึ้นมาราคาเบอร์ดำดำต่อเก้าตัวดำต้อยไปเลย
โอสถสภาจำกัดด้วยนะครับ
ตัวดำกับไปไม่บอกเสียนบนล็อกเลยนะตัวดำกับไปไม่บอกเสียนบนล็อกเลยนะ ใช้เวลาไป12 นาทีครับ
ก็